เหมียวหลับกันอยู่ มีพัสดุมาแล้ว พัสดุมาแล้ว แมวแมว ครับ มีพัสดุมาแล้ว หลวงปู่ทำงานอยู่ มีรถพัสดุมาส่งพอดีหนึ่งถุง หนึ่งกระสอบใหญ่ๆ อ่ะ น้องสมบูรณ์ขึ้นรับเลยลูก น้องสมบูรณ์ขึ้นไปรับพัสดุเลย เป็นทรายน้องแมว เป็นทรายน้องแมวเนาะ ส่งมาถึงหลวงปู่อุกฤษ อธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง 52120 เป็นทรายน้องแมว ครับ เป็นทรายน้องแมว ถุงละ 5 ลิตร แปดถุง รวมหนึ่งกระสอบ จากคุณโยมดวงเดือน สอนชัย ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมดวงเดือน พร้อมครอบครัว พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตราโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขังพลัง สาธุ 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 น้องๆเหมียว น้องๆเหมียว รับไว้ มีทรายไว้ให้น้องเหมียวทำความสะอาดปัสสาวะอุจจาระเข้าห้องน้ำแล้ว น้องๆแมวตอนนี้หลับไม่สนใจเลยลูก โอ้ หลับสบาย อันนี้ใครอะ อันนี้กินไปด้วย <laughs> นอนหลับไปด้วยกินไปด้วย <laughs> หลวงปู่ทำงาน โอ้ แดดก็ร้อน น้องแมวนอนสบาย <laughs> นอนสบาย <laughs> ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ สาธุ